สั่งทำเฮ้ยยสั่งทำ
เช็ค อ้าว ไปคือภูเขา
เนี่ยเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า ลองมิกเนาะ
เช็คมิก
เชื่อมต่อระบบบลูทูธ
โอ้ยเอาไม้ตีสุดใหญ่
<laughs> โอ้ข่าวไอ้กล่อง มิก ยิงเกาะบาลานเจอร์ อืมโอ้
ใส่ตัวนี้เลยโลด
บ่ บ่มีบ่ เอาบ่มีบ่สายสีฟ้า
แพ้
สีฟ้ากับแพง อืม
เอาเจ้าโค้ง อันนั้นมาซื้อตัวนี้ มันได้สองเส้นโลดมันขามันตัวนี้ดีกว่าสองอันได้ซื้อได้ตัวนี้สองผูก
โซโล่วันนี้คุณโอเคพันแนวเออเออ มิวมิว ลองใส่ยามาฮ่าเนาะ ตัวนี้มีคอร์ดโตตัวนี้ มันจั่วจั่วขึ้นบาดเดียวนี่ คอยบิดมันมักจั่วจั่ว
ได้ได้มาทาได้สิจอดให้
เดี๋ยวฉันเนี่ยมัน เอาสำน้อยน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งสันๆในบิวตันยาวได้สามสี่สิบเซนพอดี
เอามันคือแห้งแท้ สัญญาณมันคือแห้งแท้
โอ้มันเด้อ
สนิทพ่อเนาะโอ้ยหนาว
ได้เปิดได้โทรศัพท์ค่อยๆนะครับ
ขี้เกียจเขา
ตัดตัวนี้เนาะ
ใช่เหรอเปิดน้องหรือเปล่า
อืม
เอาลูกเปิด
เนี่ย
กดเซ็นเอาหรือเปล่า โซโด อืม เอาลูกเปิดด้วย
ตัวนี้ เป็นตัวนั้นมันมีตัดบ่หรอ
นี่ดังอยู่ดังคอย เอาอีกสัญญาณมันคอยปวด แล้วมันจวดบาเดียวมันมักทางจวดบาเดียว
นี่บริขึ้นตัวนี้
อืมมักจวดจวด
มันคือหอนแต่ว่า
น้องฟังมันมันอากาศ ฟังอากาศแล้วเนาะ